สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอของช่อง OrawanSornMath นะคะ วันนี้นะคะเราก็นำโจทย์คณิตศาสตร์มาให้คิดกันอีกแล้วนะคะ เป็นข้อสอบสมาคม ของระดับชั้นม.ต้น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เรามาดูกันว่าโจทย์นี้เนี่ยเกี่ยวกับอะไรนะคะอ่ะ โจทย์ข้อนี้นะคะ โจทย์บอกว่าจงแยกตัวประกอบของพหุนามนี้นะคะ ให้อยู่ในรูป สอง เอ็กซ์ บวก a คูณกับ สอง เอ็กซ์ บวก b เมื่อ a และ b เป็นค่าคงตัวค่ะอ่ะ สำหรับข้อนี้เห็นไหม สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือเรื่องของพหุนามนั่นเองอ่ะ ทีนี้ให้นักเรียนสังเกตว่าตรงนี้จำได้ไหมคะว่าพหุนามเนี่ยถ้าเราจะดูว่าเป็นพหุนามดีกรีเท่าไหร่ให้เราดูตรงไหน ติ๊กตอกลองคิดดู อ่า การที่เราจะดูว่าพหุนามนี้เป็นพหุนามดีกรีเท่าไหร่นะคะ ก็คือให้เราดูที่เลขชี้กำลังที่มากที่สุดของ x ค่ะ ซึ่งตรงนี้มันคืออะไร มันคือสอง ดังนั้นพหุนามนี้เขาเรียกว่าเป็นพหุนามดีกรีสองนะคะ แล้วก็โจทย์ต้องการให้เราจัดรูปของพหุนามเนี่ยให้อยู่ในรูปของ สอง เอ็กซ์ บวก a คูณกับ สอง เอ็กซ์ บวก b เนาะ แปลว่าเราจะต้องหาอะไรที่เราไม่รู้อยู่ตอนนี้ a และ b เป็นค่าคงตัว แปลว่าเราจะต้องหาค่าของ a และ b นี้ออกมาค่ะ อ่ะ สำหรับข้อนี้ขั้นตอนแรกนะคะครูก็จะ ให้พหุนามนี้เนี่ย อ่ะ พหุนาม สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สิบสอง เอ็กซ์ บวก สี่ square root สาม เอ็กซ์ บวก เจ็ด ลบ หก square root สาม เท่ากับศูนย์ โอ้ พหุนามนี้ยาวมากเลย จับมาเท่ากับศูนย์ เราจะเรียกมันว่าสมการนะคะ แล้วก็ตรงนี้บังเอิญว่ามันเป็นกำลังสอง เราจะเรียกสิ่งนี้ว่าสมการกำลังสอง อ่า ซึ่งก่อนหน้านี้คิดว่าคงเรียนกันมาแล้ว สมการกำลังสองมันจะมีสูตรในการหาคำตอบของสมการอยู่ อ่า อันนี้เกริ่นนะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้เรื่องนี้ นะคะ ทีนี้ในขั้นตอนต่อมาเนาะ โจทย์เขาบอกว่าต้องการให้เราเนี่ยจัดรูปให้มันอยู่ในรูปของ สอง เอ็กซ์ บวก a คูณกับ สอง เอ็กซ์ บวก b ใช่ไหม นั่นก็คือ นั่นคือเราจะได้ว่า สอง เอ็กซ์ บวก a คูณกับ สอง เอ็กซ์ บวก b เท่ากับศูนย์ ถูกต้องไหม เพราะว่าโจทย์บอกว่าต้องการให้เราแยกตัวประกอบมาอยู่ในรูปนี้นะคะ ดังนั้นเมื่อเราจับตรงนี้เท่ากับศูนย์แล้ว หมายความว่า สอง เอ็กซ์ บวก a คูณ สอง เอ็กซ์ บวก b ก็จะเท่ากับศูนย์ด้วยนะ ทีนี้นะคะ หมายความว่าเราก็จะได้ว่าอะไร ตรงนี้เราจะได้ว่า x จะเท่ากับอะไรคะ x เท่ากับลบ a ส่วนสอง แล้วก็เท่ากับลบ b ส่วนสอง เป็น คำตอบ ของสมการนี้ อ่ะเห็นไหม อ่ะทีนี้เราจะจัดรูปตัวสมการนี้ใหม่นะคะอ่ะเราจะจัดรูปสมการใหม่ ตอนนี้สมการมันยังเขาเรียกว่าเหมือนตัวที่ x ตัวที่มีสัมประสิทธิ์เป็น x เนี่ยมันยังอยู่แยกกันอยู่ เดี๋ยวเราจะจัดรูปให้มันอยู่ด้วยกัน นั่นก็คือเราจะจัดรูปสมการกำลังสองให้อยู่ในรูปทั่วไปนะคะ จัดรูปสมการกำลังสอง ให้อยู่ในรูปทั่วไป รูปทั่วไปอยู่ยังไงเอ่ย ไปก็คือ ax กำลังสอง บวก bx บวก c นั่นเอง เท่ากับศูนย์ อ่าอันนี้คือสมการกำลังสองรูปทั่วไปนะคะทีนี้อ่าเราก็จะได้ ได้พหุนามจากโจทย์เลยก็คือเอาลงมาเลย สี่ เอ็กซ์ กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ บวก สี่ square root สาม x บวก เจ็ด ลบ หก square root สาม ก็จะเท่ากับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองก็อยู่นิ่งๆของมันเลยเนาะ เพราะว่าไม่มี x กำลังสองที่ตรงอื่นแล้ว อ่ะ ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็น บวก ลบสิบสอง บวก สี่ square root สาม ทั้งหมดวงเล็บเนาะ แล้วก็ x หลักนะคะ แล้วก็บวกด้วย อันนี้ก็เขียนเป็นวงเล็บให้แบบว่ามองง่ายๆเลยเนาะ อ่ะ แยกเป็นวงเล็บไปเลย วงเล็บ วงเล็บอย่างนี้ แปลว่า a คือสี่ b คือก้อนนี้ แล้วก็ c ก็คือก้อนนี้นั่นเอง อ่า ให้ชัดเจนกันไปเลยนะคะ ทีนี้ ต่อมานะคะ เราจะมาตรวจสอบกันนะคะว่าสมการนี้เนี่ย มีกี่คำตอบ อ่า ซึ่งครูก็เลยมีความรู้เนาะให้ดูกันนะคะ ตรงนี้ ให้นักเรียนนะคะ สังเกตตรงนี้ ให้ พี เอ็กซ์ นะ ให้ พี เอ็กซ์ เป็นสมการกำลังสอง ก็คือเมื่อกี้เลย ax กำลังสอง บวก bx บวก c เท่ากับศูนย์นะคะ เราจะได้ว่าคำตอบของสมการนะคะ เราจะใช้สูตรนี้ อ่า คุณคุ้นไหม ลบ b บวกลบ square root b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ อันนี้คือ แน่นอนว่าน้องต้องจำ คือต้องจำแน่ๆเลย ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ แล้วก็ทีนี้มันจะมีอยู่ ที่ควรเข้าใจ ควรจำเหมือนกัน ก็คือ b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี เนี่ย ถ้ามันมากกว่าศูนย์แล้วเราจะได้ว่า พี เอ็กซ์ มีสองคำตอบที่เป็นจำนวนจริงที่แตกต่างกัน ถ้า b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี เท่ากับศูนย์นะคะ อุ๊ย สติกเกอร์เกือบหลุดออกมาแล้ว อ่ะ เราก็จะได้ว่า พี เอ็กซ์ มีหนึ่งคำตอบ และ ถ้า b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี น้อยกว่าศูนย์แล้ว พี เอ็กซ์ เนี่ยจะไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริง แต่มันจะเป็นจำนวนอย่างอื่น จะเรียกว่าจำนวนเชิงซ้อน ซึ่งเรายังไม่เรียนกันเนาะ ม.ต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนในม.ปลาย อ่ะ ทีนี้ เราก็เลยจะมาตรวจสอบค่ะว่าสมการนี้ค่ะ มันมีคำตอบกี่คำตอบ โดยเราจะต้องตรวจสอบจากอะไรเมื่อกี้ อันนี้นี่คือสิ่งที่เราต้องตรวจสอบ อ่า เราจะต้องตรวจสอบจำนวนคำตอบนะคะ สมการ ตรวจสอบจำนวนตอบของสมการ จากอะไรนะเมื่อกี้ จาก b กำลังสองลบสี่ a c แบบนี้นะคะ อ่ะเราก็แทนค่าเนาะ แทน b กำลังลบสี่ a c จะได้เท่ากับ b ของเราคืออะไรคะ b ก็คือลบสิบสองบวกสี่ square root สามทั้งหมดยกกำลังลบสี่ค่ะ a ก็คือสี่ c ก็คือเจ็ดลบหก square root โอ้เลขงงเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวครูยกไปทดตรงอื่นดีกว่าไหม แล้วเราก็เขียนเป็นคำตอบเลยเนาะ อ่ะ สมมุติว่าเราทดตรงนี้แล้วกันปึ๊บ อ่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะใช้เขาเรียกว่าใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์เนาะ เราก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองค่ะ หน้ากำลังสองลบสิบสองทั้งหมดยกกำลังสองก็จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ลบสองห้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสอง หลังกำลังสองคืออะไรคะ สี่คูณสี่ได้สิบหก สิบหกคูณสาม สี่สิบแปด ใช่ไหมเอ่ย อ่า อ๋อ ตรงนี้นิดนึงค่ะนักเรียน ตรงนี้ต้องเป็นบวกสิเนาะ เออ บวกสองหน้าหลัง คือหมายตรงนี้ต้องเป็นบวก โอเค แล้วก็อะไรอีก อันนี้คือก้อนข้างหน้าเนาะ ใช่ไหม ทีนี้ก้อนข้างหลังก็จะเป็น สิบหกคูณกับเจ็ดลบหก square root สามแบบนี้ค่ะ อ่า ทีนี้ตรงนี้เราคิดก้อนนี้ก่อนเนาะ เราก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ลบ ลบสิบสองคูณสองได้ ลบยี่สิบสี่ ลบยี่สิบสี่คูณสี่ก็จะได้เก้าสิบหก ก็จะเป็นลบเก้าสิบหก square root สามแบบนี้ค่ะ แล้วก็บวกด้วยสี่สิบแปด ทีนี้ก้อนด้านหลังก็จะเป็นกระจายลบสิบหกเข้าไปเนาะ ก็จะเป็นอะไรคะ ลบสิบหกคูณเจ็ด ติ๊กตอกในใจได้นะ ลบหนึ่งร้อยสิบสอง อ่ะ แล้วก็ลบสิบหกคูณเข้าไป ลบสิบหกคูณลบหก square root สามก็จะได้เป็นบวกเก้า อุ๊ย บวกเก้าสิบหก square root สามค่ะ ทีนี้เห็นอะไรไหม นี่ square root สามตรงนี้ ตัดออกไปเลย แปลว่าเราจะเหลือเป็นอะไรคะ เหลือเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บวกสี่สิบแปด ลบ หนึ่งร้อยสิบสองอ่ะซึ่งมีค่าเท่ากับ อันนี้ครูเขียนเลยเนาะ มีค่าเท่ากับ แปดสิบ อ่ะเรียบร้อย ทีนี้ตรงนี้เราก็เขียนมาเลย ก็จะได้ว่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ตรงนี้นะคะ เราคิดมาแล้วเนาะ จากที่เราทดด้านบน จะมีค่าเท่ากับ แปดสิบ ซึ่ง ซึ่ง แปดสิบ มีค่ามากกว่า ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ หรือน้อยกว่า ศูนย์ เอ่ย แน่นอนว่ามากกว่า ศูนย์ แสดงว่า แสดงว่าสมการนี้นะคะ มีสองคำตอบ อ่า สรุปเหมือนเมื่อกี้เลย ก็คือมีสองคำตอบที่ เป็นจำนวนจริงที่แตกต่างกันนะ ร้อย ทีนี้เราก็จะมาหาคำตอบของสมการกันนะคะ ก็คือหา x เนาะว่า x ได้เท่าไหร่ แล้วเราก็จะมาหา a กับ b เมื่อเราทราบ x แล้ว อ่า สเต็ปจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้เราก็จะหาคำตอบของสมการ จากสูตรอะไรเอ่ย เมื่อกี้ โชว์ให้ดูแล้ว จากสูตร x เท่ากับ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง a อย่างนี้เลย เราก็จะได้ แทนค่าเนาะ จะได้ x เท่ากับ x เท่ากับอะไร ลบ b ของเราก็คือ b ของเราก็คือ ลบ อ่า วงเล็บ ลบ สิบสอง บวก สี่ square root สาม บวกลบ ตรงนี้ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี จำเป็นต้องแทนค่าอีกไหม ไม่แล้ว ตรงนี้เรายกมาได้เลย เรารู้แล้วตรงนี้เห็นไหม แปดสิบ เรายกมาใส่ได้เลย ก็เป็นบวกลบ square root แปดสิบ ส่วน สอง เอ นะคะ สอง เอ ก็คือ สอง สี่ แบบนี้ ทีนี้จังหวะนี้ตรงนี้เราจะได้ x เท่ากับ สิบสอง ลบ สี่ square root สาม บวกลบ ตรงนี้ square root แปดสิบ เราสามารถเขียนใหม่ได้ไหม จะดึงอะไรออกมาได้ไหม อ่า ดึงอะไรออกมาได้ สี่คูณสี่ สิบหก สิบหกคูณห้าได้แปดสิบ นั้นดึงมาได้เป็น สี่ square root นะคะ แล้วก็ส่วน สองคูณสี่ ก็คือ แปด ฉะนั้น x เราก็จะมีค่าเท่ากับอะไร เราตัดทอนแล้วนะคะ ทอนเนาะ ด้วย สี่ อ่ะ ตัดทอนด้วย สี่ ได้ก็จะเหลือเป็น สาม ลบ square root สาม บวก square root ห้า ส่วน สอง อ่ะ แล้วก็อีก คำตอบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น ลบเนาะ คือเครื่องหมายมีสองคำตอบก็คือบวกตัวหนึ่งแล้วก็ลบตัวหนึ่ง ก็จะเป็น สาม ลบ square root สาม ลบ square root ส่วน สอง นั่นเอง ฉะนั้นเมื่อเราได้ x แล้วนะคะ นั่นคือใกล้แล้วใกล้แล้ว นั่นคือลบ a ส่วน สองเท่ากับ สามลบ square root สามบวก square root ห้าส่วนสอง จะได้จะได้ a เป็นอะไร ตรงนี้เป็นส่วนสองเท่ากันแล้ว เวลาเราเอามาตอบก็คือเราก็แค่ คูณลบไปทั้งสองทางอย่างนี้ใช่ไหม ก็จะเป็น ลบ a ก็เท่ากับลบสามบวก square root สามลบ square root และ และเมื่อกี้มีอะไรอีก ลบ b ส่วนสองก็เท่ากับอะไร อีกตัวหนึ่งคือสามลบ square root สามลบ square root ห้าส่วน ไหม จะได้ b แนวคิดเดียวกันเลยอ่ะคูณลบหนึ่งไปก็จะเป็นลบสามบวก square root สามบวก square root เลขวุ่นวายมากเลยเนาะ square root เยอะอ่ะทีนี้ถึงตอนสุดท้ายแล้ว เรารู้ a กับรู้ b แล้ว ฉะนั้นเรามาเขียนคำตอบให้อยู่ในรูปที่เขาต้องการกัน ก็คืออยู่ในรูปของ สอง เอ็กซ์ บวก a คูณกับ สอง เอ็กซ์ บวก b นั่นเอง ดังนั้น เราเอาพหุนาม มานะคะ ต้องไหมเขียนพหุนามด้วยเนาะ ก็เป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง นะครูลืมเหมือนกันพหุนามยาวมาก ลบ สิบสอง เอ็กซ์ อะไรอีก บวก สี่ square root สาม เอ็กซ์ บวก เจ็ด เจ็ด แล้วก็ลบด้วย หก square root ก็มีค่าเท่ากับอะไรคะ สอง เอ็กซ์ บวก a เราแทนค่าไปเลยเนาะ ก็คือ สอง เอ็กซ์ บวก a a ของเราในที่นี้คืออะไร คือนี่ไง ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ ลบ สาม บวก square root สาม ลบ square root คูณกับ สอง เอ็กซ์ บวก b ค่ะ สอง เอ็กซ์ บวก b b คือนี่เลย จะเป็น สอง เอ็กซ์ ลบ สาม บวก square root ห้า บวก ขอโทษค่ะ บวก square root สาม บวก square root ห้า เขียนลำดับให้ถูกต้อง อุ๊ย สติกเกอร์โผล่อยู่อย่างนี้ ปั๊บ โอเค สติกเกอร์รวนนิดนึง โอเคค่ะ ก็สำหรับโจทย์ข้อนี้นะ นี่เลยคือคำตอบ ข้อนี้เนี่ย มันจะเป็นคำตอบแบบ ไม่ได้เป็นข้อ choice เนาะ ก็จะเป็นข้อเขียน ฉะนั้นคำตอบมันจะออกมาได้หลายรูปแบบมากนะคะ ก็อันนี้ก็ไม่แปลกเนาะที่มันจะเป็นให้แบบให้แยกตัวประกอบออกมา คำตอบก็จะแบบยาวๆหน่อย แต่ว่าความรู้ที่ใช้ก็จะเป็นพื้นฐานเลย ก็คือเรื่องนี้เลยนะคะ นี่ตรงนี้ตรงหมายเหตุเนี้ย สำคัญเลยนะ นี่คือคิดว่าเป็นสิ่งที่แบบคือจำไว้เลยเพราะว่า ม.ปลายอะไรก็ใช้หมดค่ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะ ลองฝึกทำโจทย์กันเยอะๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่มารับชมคลิปวิดีโอกันนะคะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ก็สำคัญเลยคืออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม รอนะคะ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ไปละค่ะ บ๊ายบายนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน Fighting ค่ะ บ๊ายบาย